สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะของชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะว่านี่เป็น general reading เนาะไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากรู้ดวงส่วนตัวก็แอด Line มานะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ดวงของเราเลย หรือว่าเรื่องราวระหว่างเรากับเขาสลับกันเนี่ยก็ยังคงเกิดขึ้นได้ รับชมไว้เพื่อเป็น guideline นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชาวเมถุนค่ะในช่วงครึ่งแรกของเดือนพฤษภาคม ชาวเมถุนเริ่มกันที่คนโสดก่อนเนาะ คนโสดชาวเมถุนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้8ดาบนะ 10ถ้วย 10ดาบ คิงถ้วย เด็กถือไม้ อัศวินถ้วย 9ถ้วย แล้วก็ The Sun แอนว่า จากไพ่แล้วเนี่ยนะคะคนโสดชาวเมถุนในช่วงนี้เนี่ยอยู่คนเดียวเป็นโสดไปอย่างเงี้ยดีกว่าที่คุณจะไปถูกใจใครสักคนหนึ่งที่เขาอาจจะไม่ได้โสดหรือเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะคะหรือคุณอาจจะ สุ่มเสี่ยงที่จะเข้าไปพัวพันในความสัมพันธ์ที่มันเป็นไปไม่ได้หรือเข้าไปเจอความสัมพันธ์ที่มัน เขาแค่เข้ามาให้ความหวังเราอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้คนโสดถ้ามีใครเข้ามานะถ้าคุณรู้สึกว่า หลายๆอย่างมันดูไม่น่าจะเป็นไปได้สำหรับโปรไฟล์ของคนคนนี้หรือคุณอาจจะยังไม่ได้รู้จักเขาดีว่าเขาโสดจริงหรือไม่จริงก็อย่าเพิ่งไปทุ่มเทใจอะไรให้เยอะแยะนะคะ ใจเย็นๆก่อน ขอดูคนคนนี้หน่อยเขาเป็นใครยังไงอะไร1เหรียญ ควีนเหรียญ 2เหรียญ 1ดาบ 3เหรียญ 9ไม้ 5ดาบ แล้วก็6เหรียญเขาเป็นคนที่ อยากจะคุยกับใครก็ได้อะ พอใจจะคุยกับใครเขาก็คุยพอใจที่จะ ให้ความหวังใครก็ทำ เป็นคนที่ คือเหมือนกับว่าจะพูดยังไงดี เขาเป็นคนที่ ไม่เคยปิดตัวเอง เอาอย่างนี้ดีกว่า ไม่ว่าสถานะเขาจะโสดหรือ in relationship เขาจะไม่ปิดตัวเอง คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่แต่เขาจะรู้ว่า โอเค เขาคุย เขาจะแค่ไหน อะไรแบบนี้ แต่ว่า คือไม่จริงจังนะ แต่ถ้าแบบ กิ๊กกักกันอย่างเงี้ยได้ แต่เราจะไม่จริงจัง เขาจะมีเส้นในใจของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคนคนนี้เนี่ยอยากจะบอกว่า อย่าคิดว่าความหล่อของเราจะหยุดเขาได้ หรือความสวยของเราจะหยุดเขาได้ เขาเป็นคนที่ ไม่ควรจะเข้าไปเสี่ยงนะ ไม่ว่าเขาจะ ทำให้คุณรู้สึกดีแค่ไหนก็ตามเนาะ คนโสด ไม่อย่างนั้นไพ่คงเข้าใจเลยที่ไพ่บอกแต่ตอนแรกว่าอยู่เป็นโสดไปจะดีกว่า อ่ะ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อความสัมพันธ์นี้ ควีนไม้ อัศวินดาบ เจ็ดเหรียญ ควีนดาบ เจ็ดดาบ ห้าถ้วย มันเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ว่าโอเค ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไร ถ้าคุณแค่อยากจะคุยกับเขา แล้วมั่นใจว่าตัวเองหยุดได้แค่ความรู้สึก ก็แค่คนคุยนะ ก็ไม่เป็นไร แต่ไพ่บอกว่าถ้าคุณมีแนวโน้มที่จะเอาตัวเองลงไปพัวพันหรือถลำลึกนะคะ อยากให้คุณ พิจารณาอีกทีนึงว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสียหรือเปล่า หรืออยากให้คุณแอบดูหรือว่าแอบเช็คประวัติของเขานิดนึงก่อนที่คุณจะกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์นี้นะ เพื่อไม่ให้ตัวเองเนี่ยเสียใจในภายหลังนะคะ ดังนั้นเนี่ยไพ่ก็แนะนำสำหรับคนโสดชาวเมถุนว่าช่วงนี้ก็มีเกณฑ์นะคะ อาจจะสุ่มเสี่ยงพบรักกับคนมีเจ้าของอะไรแบบนั้นนะ ถ้าพูดกันตรงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่ คุณรู้สึกดีด้วยแค่ไหนนะคะ เป็นคนที่ถูกใจคุณแค่ไหน แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้มาพร้อมกับ อิสระทางความสัมพันธ์ที่จะสามารถให้เราได้อย่างจริงจังว่าโอเคคบกันได้อย่างนี้อนาคตก็ขอให้คุณพิจารณานิดนึงนะคะ ขอให้คุณดูดีๆนะคะ พิจารณาดูให้ดี แล้วก็ ไตร่ตรองดูให้ถี่ถ้วนเนาะ อ่ะ ทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวเมถุน สองดาบ ควีนไม้ The Star แปดไม้ ควีนถ้วย คิงไม้ แล้วก็เด็กถือไม้ คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่อะ คนที่คุณกำลังลังเลอยู่ว่าคุณจะทักเข้าไปก่อนดีไหมหรือรอให้เขาทักมาก่อน เป็นคนที่อยู่ในความคิดถึงของคุณอยู่แบบนี้ค่ะ ว่าจะทำยังไงดีนะคะ อยากจะคุยด้วยจังเลย แต่เขาอาจจะหายเงียบไปอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง แล้วคุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณอยากจะทักเขาหรือคุณจะรอให้เขาทักมาก่อน อีกไม่นานนี้ค่ะ มีแนวโน้มว่า เขาจะได้ทัก เขาจะเป็นฝ่ายทัก ไม่ใช่เขาจะทัก เขาจะเป็นฝ่ายทักมาก่อนนะคะ เพราะว่า เขาเองเนี่ยก็รู้สึกคิดถึงคุณเหมือนกันนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อคุณหน่อย คนคนนี้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณคืออะไร มีช่วงหนึ่งที่เขาหยุดความสัมพันธ์นี้ไป เขาเป็นคนตัดสินใจที่จะเงียบหายไปเองอะ เพราะว่า ชีวิตเขาในช่วงนี้ดูยุ่งเหยิงมากเลยค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น อาจจะมีการต้องย้ายบ้านย้ายที่ทำงาน หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขาอะนะคะ มีการเดินทาง มีการโยกย้าย มีการปรับเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาตัดสินใจว่าโอเคเราไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์นี้เลย แล้วก็ไม่มีอารมณ์ที่จะทักที่จะคุยหรืออะไรทั้งนั้น เขาตัดสินใจที่จะหยุดไปก่อนนะคะ แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่าโอเคทุกอย่างมันอาจจะลงตัวมากขึ้น แล้วก็เคลียร์ได้มากขึ้นนะคะ เขาก็เลยคิดถึงคุณแล้วก็อยากจะติดต่อกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถามว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะ ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ ก็คือ มันอาจจะยังยากอยู่ในช่วงแรกๆเนาะ ไม่อยากให้คาดหวังว่าจะต้องได้เจอกัน หรือว่าไม่อยากคาดหวังว่ากลับมารอบนี้มันจะเห็นอะไรชัดเจนนะคะ ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน แต่ว่าอย่างน้อยนะคะ จะได้พูดคุยกันมากขึ้น แล้วก็ ยังไงดีอะ คือที่ผ่านมาคิดถึงกันนั่นแหละนะคะ ก็เป็นคนคุยที่ถูกใจคนหนึ่งนะคะ เขาก็ถูกใจในตัวเรา เราก็ถูกใจในตัวเขา คุยกันแล้วถูกคอชอบมากๆ แต่ว่ามันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องหยุดความสัมพันธ์ไปเนาะ เป็นเหตุฉุกเฉินในชีวิตเขาอย่างที่บอก แต่ว่าณเวลานี้เนี่ยเหมือนกับว่าโอเค หลายอย่างมันเคลียร์มากขึ้น มันลงตัวมากขึ้น เขาก็จะได้ติดต่อกลับมาแล้วก็คุยกับเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าพูดแบบนี้ก็ไม่อยากให้คุณคาดหวังเยอะเกินไปว่า อุ้ยคุยแล้วอาจจะต้องคืบหน้าหรืออะไร คือแอนเห็นแค่การพูดคุย เห็นแค่การทักทายกลับมา เซฮายกลับมา แต่ว่ายังไม่เห็นการที่จะแบบ พัฒนาอะไรไปได้มากกว่านี้ในช่วงนี้สถานการณ์หลายๆอย่างของเขามันลงตัวมากขึ้น แต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันดี จนเขาสามารถที่จะ วางแผนเกี่ยวกับอนาคตของเขาไปได้ไกลมากนัก หรือวางแผนเกี่ยวกับเราไปได้ไกลมากนัก หลายๆคนอาจจะต้องสมมุติว่าเขาเพิ่งย้ายงาน เพิ่งออกจากงานกระทันหัน แล้วก็เพิ่งหางานใหม่ได้แบบนี้ค่ะ เขาก็อาจจะทักมาอ้าวเป็นยังไงบ้างหายเงียบไปนานอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ถึงกับว่าจะวางแผนว่าจะต้องขอเป็นแฟนกับเราเร็วๆนี้อะไรแบบนั้นน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเป็นคู่เป็น energy สำหรับคู่ที่ห่างหายไปอยู่ดีๆก็หายไปนานเนี่ยนะคะ เห็นไหมมีโอกาสที่จะได้กลับมาทักทายกันนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าอย่าเพิ่งคาดหวังอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า มันมีไพ่ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเราก็กลัวว่า Marriott นะคะ ก็กลัวว่า คุณจะคาดหวังเยอะเกินไปกับความสัมพันธ์นี้แล้วมันจะทำให้เราเป็นทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าได้กลับมาทักทายกันไปก่อนก็ยังถือว่าดีกว่าห่างหายกันไปเลยเหมือนเมื่อก่อนนะ โอเค ทีนี้มาถึง คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่ชาวเมถุนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้ King ดาบ The Moon 3ถ้วย 1ถ้วย The Chariot Strength King เหรียญ แล้วก็7เหรียญ ช่วงนี้แฟนมีแนวโน้มว่าเขาอาจจะ <laughs> คุณอาจจะรู้สึกว่าแฟนคุณติดเพื่อนมากเกินไป ติดเพื่อนหรือติดเกมหรือเขาอาจจะทำหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างอะค่ะณเวลานี้เขาอาจจะกำลังหมกมุ่นกับอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะสมมุติว่าเขาอาจจะกำลังวางแผนธุรกิจใหม่ หรือกำลังอยากจะเปลี่ยนงานเขาหางานใหม่หรืออะไรเงี้ย แล้วคุณก็เลยรู้สึกว่าทำไมเขาไม่ค่อยใส่ใจคุณเหมือนเมื่อก่อนนะคะ หมกมุ่นกับอะไรบางคนติดเพื่อนนะคะ โทรศัพท์ หรือติดโทรศัพท์ติดอะไรบางอย่างอะนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกละเลย แล้วก็เขาไม่ค่อยใส่ใจ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อย Justice เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ผิด ควีนไม้ก็คือแบบฉันก็อยู่ตรงนี้ไง ฉันก็อยู่กับคุณเนี่ย ไม่ได้มีคนอื่น ไม่ได้นอกใจอะไรเลย ก็เล่นเกมอยู่ข้างๆเนี่ย โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นมันมีปัญหาค่ะ เขารู้สึกว่า เราอะที่มีปัญหากับเขา ทำไมอะก็อยู่บ้านทั้งวันแล้วเนี่ย นะคะ แค่ไม่ได้ คือเขารู้สึกว่าเขาคิดในมุมเขาอะเขาอยู่บ้านทั้งวัน ดู Netflix หรือว่าเล่นเกมหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ เขาก็อยู่กับเราทั้งวัน เขาก็ยังรักเราเหมือนเดิมอะนะคะ ทำไมเราต้องแบบไม่เข้าใจเขาด้วยอะอะไรอย่างเงี้ย ออกไปข้างนอกหาเพื่อนก็บ่น อยู่บ้านทั้งวันก็ยังบ่นอีกเหรอแบบเนี้ย อันนั้นคือความรู้สึกเขา เหมือนผู้หญิงวนซ้ายผู้ชายวนขวานะไม่เข้าใจกันนะคะแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงแอนไม่ได้มองว่าแอนไม่ได้รู้สึกถึงปัญหาใหญ่เลยอะเดทนะคะเดี๋ยวมันก็โอเคนะคะมันเป็นอย่างนี้แหละนะคะจากไพ่แอนรู้สึกว่ามันคือปัญหาแบบลิ้นกับฟันนะคุณนะคะต่างคนต่างเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่เขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันดีเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันควรจะเป็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแอนว่า <laughs> ถ้าเราปรับที่เขาไม่ได้แต่ต้องปรับที่ความคิดเราว่าโอเคอะอย่างน้อยมันก็อยู่บ้านถึงมันจะเล่นเกมทั้งวันอะมันก็อยู่บ้านหรือถ้าคุณรู้สึกว่ามันมากเกินไปคุณก็อาจจะต้องคุยกันว่าโอเค ขอเวลา ช่วงนี้เป็นเวลาที่เราจะได้กินข้าวด้วยกันเราจะไม่จับมือถือนะหรือว่าขอเวลาช่วงนี้ที่เธออย่าเพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้อย่าเพิ่งติดนิยายเรื่องนี้หรืออย่าเพิ่งติดซีรีส์เรื่องนี้ได้ไหมในช่วงเวลานี้ขอให้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้คุยกันหรือทำอะไรด้วยกันสักอย่างหนึ่งอะไรแบบนั้นนะคะอาจจะต้องทำข้อตกลงกันเพราะว่าเท่าที่แอนเห็นจากไพ่สิ่งที่เขาทำมันเขารู้สึกว่ามันไม่ผิดแล้วมันก็ไม่ผิดจริงนะเขาไม่ทำเรื่องไม่ดีนะคะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะหมกมุ่นกับมันมากเกินไปนั่นเองเพราะฉะนั้นนะคะปัญหานี้สามารถคุยกันได้นะคะแล้วก็ เราอาจจะต้องเป็นผู้ใหญ่กว่าเขาหน่อยนึงในการที่จะ อธิบายเหตุผลให้เขารู้ว่าโอเคคุณอยู่บ้านคุณไม่สมมุตินะเขาติดเกมคุณอยู่บ้านคุณไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆแต่ว่า อันนี้คือมันมากเกินไปมันไม่เป็นอันที่จะต้องทำอย่างอื่นเลยอะไรแบบนี้นะคะก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลแบบนั้นนะคะโอเคชาวเมถุนครบแล้ว3สถานะนะเดี๋ยวเรากลับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ